Owala กระบอกน้ำที่มาแรงได้รับความนิยมในกลุ่ม Gen Z ทั่วโลก จุดเริ่มต้นของ Owala เกิดขึ้นในปี 2021 ด้วยแนวคิดง่ายๆ ขวดน้ำควรจะเป็นเพื่อนคู่ใจไม่ใช่ภาระ เป็นที่มาของดีไซน์ที่โดดเด่นและสีสันสดใส ถึงขนาดที่นิตยสารไทม์ยกย่องให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดในปี 2023 จุดเด่นคือดื่มได้ 2 แบบในฝาเดียว ทั้งแบบจิบจากหลอดในตัวได้ทันที หรือยกดื่มได้อย่างสะใจ และยังเป็นกระบอกน้ำที่สะอาดปลอดภัยถอดล้างได้ทุกชิ้นส่วน โดยมีกว่า 20 เฉดสีให้เลือก ราคาเริ่มต้น 28-34 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,000 บาท เหตุผลที่ทำให้ Owala โด่งดังชั่วข้ามคืนไม่ใช่แค่ดีไซน์ แต่เกิดจากพลังโซเชียลที่มีการแห่รีวิวของอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ นับเป็นอีกหนึ่งไอเดียสินค้าน่าสนใจที่นอกจากให้ความสำคัญกับคุณภาพสินค้า ยังเก่งในเรื่องของการตลาดที่ทำให้คนต้องการสินค้ามากขึ้น และเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่คิดจะทำธุรกิจควรเรียนรู้ ว่ายุคนี้พลังของโซเชียลมีอิทธิพลต่อธุรกิจมาก เพื่อนๆมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ